ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน
สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ดี Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันนภรดาค่ะ
ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการเช้าวันนี้นะครับก็ปรับตัวลดลงไปอีกสักประมาณ สี่ จุดนะครับ เซ็ต Index ปัจจุบันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า จุดนะครับเราก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆจุดใกล้ๆกับต่ำสุดของรอบปีนี้นะครับหุ้นไทยนี่ก็ลงมาเรื่อยเลยเมื่อคืนนี้ก็มีปัจจัยกดดันเพิ่มเติมนะครับจากทางฝั่งของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่เข้าไปกล่าวปาฐกถาในเวทีสมาคมเศรษฐกิจของนิวยอร์กนะครับก็มีการพูดถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ยังไม่ได้ตัดโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็บอกว่าเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลกันต่อไปคนก็กังวลเมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐก็ลงไปสักประมาณเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางก็ยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับล่าสุดก็มีกระแสข่าวว่าสหรัฐอเมริกานั้นเตรียมที่จะส่งอาวุธในเชิงป้องกันนะครับให้กับซาอุดิอาระเบียนำไปใช้เพื่อ รับกับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ เรื่องนี้ยังคงเป็นปัจจัยกดดันนะครับคุณแพน
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรับตัวพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีจังหวะยุบย่อจากถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลที่ระบุถึงความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อก็ตามนะคะแต่ว่าราคาทองคำเช้าสุดในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์กับอีกเจ็ดสิบหกเซนต์ค่ะหลังจากที่มีประเด็นสงครามอิสราเอลกับฮามาสที่ยังไม่คลี่คลายและก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะในขณะที่ราคาน้ำมันเองก็ปรับตัวพุ่งทะยานเช่นเดียวกันค่ะ เวสเท็กซัสขึ้นมายืนอยู่ที่ แปดสิบเก้า ดอลลาร์ ส่วนเบรนท์ยืนอยู่ที่ เก้าสิบสาม ดอลลาร์นะคะ เงินบาทบ้านเราเช้าวันนี้เปิดตลาดที่ สามสิบหกบาทสี่สิบห้า สตางค์ ท่ามกลางการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นในโซนเอเชีย แต่ว่าเช้าวันนี้มีการประกาศข่าวดีสำหรับกำไรของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ออกมาหลายธนาคารเลยทีเดียว มีแนวโน้มของการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ จะส่งผลต่อการลงทุนอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ ไทยไทม์เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแพงครับ สวัสดีครับผมวันนี้ดัชนีตลาดทรัพย์ทาง เอ เอส แอล มองจุดรับที่สำคัญเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ในแง่ตัวหุ้นครับ ทาง เอ เอส แอล เอาหุ้น อาร์ บี เอฟ ครับ จุดรับที่สำคัญ สิบบาทยี่สิบสตางค์ จุดต้าน สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตัวที่สองเป็นไทยพาณิชย์ครับ จุดรับ หนึ่งร้อย บาท จุดต้าน หนึ่งร้อยแปด บาท ตัวที่สาม เอส เอ วี ครับ จุดรับ สิบหกบาทยี่สิบ จุดต้าน สิบเจ็ดบาทสี่สิบ ครับ ตัวที่สี่เนี่ย K-Bank จุดรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ จุดต้าน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แล้วก็ตัวสุดท้ายคือเดลต้าครับ จุดรับ แปดสิบ บาท จุดต้าน แปดสิบหก บาท ทาง เอ เอส แอล ยังมองว่าเป็นลักษณะการแกว่งนะครับ แล้วก็เนื่องจากวันหยุดวันนี้วันหยุด สาม วัน
ครับ
นะจะส่งผลทำให้ตลาดแกว่งขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ให้ถอยรับลงหุ้นนะฮะ อย่าอย่าไปสู้มากนะครับผมครับ
เออพันสี่ร้อยจุดเรามองว่าแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มองว่าในแง่ของตลาดโดยทั่วไปแล้วมองในทางยังพอแข็งแรงได้อยู่ครับยังพอยืนได้อยู่ แล้วก็ยังเชื่อว่าใน หนึ่งพันสี่ร้อย ในสัปดาห์หน้ายังไม่น่าจะหลุดลงมาครับผม
ค่ะสำหรับช่วงวันนี้เนี่ยนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมามีการประกาศผลประกอบการหลายธนาคารเลยทีเดียวค่ะส่วนใหญ่ปรับตัวดีขึ้นนะคะพี่สุเชษฐ์มองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ออกมาดี ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินครับ
ชัดเจนค่ะพี่สุเชษฐ์คะ อ่ะเดี๋ยวติดต่อสายกลับไปใหม่นะคะ
โอเคไม่เป็นไรแต่กรอบที่เรารับทราบจากพี่สุเชษฐ์นะครับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย คือกรอบด้านล่างอาจจะลงไปค่อนข้างลึกเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองส่วนกรอบด้านบนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมองลงซะมากกว่านะครับเพราะว่าเราจะติดวันหยุดสามวันด้วยหลายคนก็อาจจะเลือกขายเพื่อลดทอนความเสี่ยงเดี๋ยวรอดูว่าในช่วงบ่ายในตลาดหุ้นนั้นจะผันผวนมากน้อยแค่ไหนนะครับจนถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นหุ้นในกลุ่มธนาคารที่พอจะยืนได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างการประกาศผลประกอบการพอดีนะฮะ
ค่ะซึ่งในเช้าวันนี้นะคะก็มีการประกาศผลประกอบการของทางด้านธนาคารกรุงไทยนะคะในไตรมาสสามปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม หมื่นล้านบาทค่ะทางด้านของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะไตรมาสสามขยับเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดหนึ่ง พันล้านบาทส่วนทางด้านของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยรายงานไตรมาสสามปรับตัวลดลงนะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สอง ล้านบาทส่วนทางด้านของกสิกรไทยค่ะขยับเพิ่มขึ้นนะคะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านบาทนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพของการเติบโตนะคะกำไรสุทธิในส่วนของบริษัทหรือว่าธนาคารพาณิชย์ค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็คงจะต้องรอทยอยดูผลประกอบการกันไปเรื่อยๆซึ่งถ้าฟังมุมมองของนักวิเคราะห์ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็มองคล้ายๆกันนะครับว่าความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการไตรมาสที่สามเนี่ยมันมีไม่มากอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นช่วงที่เรารอการจัดตั้งรัฐบาลเศรษฐกิจคงจะไม่ได้สดใสเพราะฉะนั้นความหวังเกี่ยวกับงบที่จะออกมาดีเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะผิดหวังเนี่ยก็ก็คงจะไม่มากนักนะครับเพียงแต่ว่างบก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแล้วค่อยไปลุ้นกันอีกทีไตรมาสที่สี่แล้วก็อาจจะแน่นอนลุ้นกันในปีหน้านะครับว่าภาพของเศรษฐกิจนั้นจะฟื้นตัวหรือไม่อย่างไรนะครับแต่นักลงทุนก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยกันหน่อยนะครับคุณแพน
ค่ะ ค่ะปิดท้ายกันที่รายงานนะคะสำหรับกำไรสุทธิของธนาคารกรุงเทพนะคะอีกธนาคารหนึ่งที่ถือว่าเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องค่ะกำไรสุทธิเก้าเดือนแรกนะคะของปีนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะโดยมุมมองนั้นยังคงมีปัจจัยเชิงบวกเกี่ยวกับทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้นในขณะเดียวกันค่ะการดูแลเรื่องของ เอ็น พี แอล ก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเป็นปัจจัยสนับสนุนในช่วงเวลานี้นะคะหลายๆคนบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องของการลงทุนสักเท่าไหร่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูกันต่อครับที่หุ้นแนะนำนะครับใครยังสู้ไหวก็สู้กันต่อไปนะครับ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี วันนี้แนะนำ K-Bank ดู Home Centel ครับ
ค่ะส่วนทางด้านของ Asia Plus นะคะให้ไว้ที่ บี บี แอล บี เอช นะคะแล้วก็ แอล เอช ค่ะ
ส่วนพายนะครับเลือกแบงค์ทั้งคู่เลยคือแบงค์กรุงเทพกับกรุงไทยครับ
ซึ่งผลประกอบการวันนี้รายงานออกมาดีด้วยนะคะฟิลิปค่ะมองไปที่ บี แอล เอ แล้วก็ ซี เค ค่ะ
แล้วก็เมย์แบงค์นะครับเลือกเป็นตัว คอมเซเว่น แล้วก็ Plan B ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมีเรื่องเตือนนะคะแล้วก็เป็นแคมเปญที่จะเข้ามาให้ช่วยคุณผู้ชมนะคะรู้ทันมิจฉาชีพกันรายละเอียดเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ
ใหม่ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้าง
True ดี แท็ก ห้า จี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้า จี อัจฉริยะ
สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจจาก เอส ซี บี
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวพวกการหลอกลงทุนออกมาเรื่อยๆนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนเพื่อป้องกันการโดนหลอกนะครับ โดยทาง ซี เอ็ม ดี เอฟ ครับก็จับมือกับพันธมิตรนะครับในการเปิดแคมเปญที่มีชื่อว่าเช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุนนะครับ ให้ความรู้เพื่อให้เท่าทันบรรดามิจฉาชีพนะครับดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เปิดเผยว่ากองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือ ซี เอ็ม ดี เอฟ ได้ร่วมกับพันธมิตรภาคตลาดทุน องค์กรธุรกิจ และหน่วยงานรัฐนะครับ เปิดแคมเปญเช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุน รณรงค์ให้ความรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน เรื่องการหลอกลงทุนให้กับประชาชนนะครับ ภายใต้โครงการร่วมมือจับปลอมหลอกลงทุน ผ่านการบูรณาการการสื่อสารหลายรูปแบบครับที่ครอบคลุมช่องทางในวงกว้าง อย่างเช่นการนำเสนอภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ผ่านรายการครูเพ็ญศรีจับโกงลงทุนนะครับการจัดเสวนาอย่าหาว่าน้าสอนตอนพิเศษรู้ทันทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุนโดยน้าเน็กนะครับคุณเกศเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาครับแล้วก็มีรายการคุยต้องรวยนะครับที่มาเล่าเรื่องราวและประสบการณ์จากการเห็นบุคคลที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลงทุนในรูปแบบต่างๆก็มีคุณวิทย์สิทธิเวคินเป็นผู้ดำเนินรายการและจะมีการจัดนิทรรศการนะครับพร้อมกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการหลอกลงทุนก็จะมีการจัดที่ลานเซ็นทรัลคอร์ทนะครับชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
การหลอกลวงให้มาร่วมลงทุนเนี่ยเยอะมาก ซึ่งหน่วยงานทั้งเอกชนและก็ภาครัฐเนี่ยทั้งหลายแห่งตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์นะครับกลตนะครับรวมถึงสมาคมต่างๆนะครับได้ร่วมมือกันเลยบอกว่าจะทำยังไงที่จะหยุดเรื่องพวกนี้ให้มันไม่มีได้นะครับ ซึ่งเราก็พยายามแล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุน ซี เอ็ม ดี เอฟ นะครับให้ทำโครงการนะครับในการที่จะป้องกันเรื่องดังกล่าวนะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ประกอบด้วยหลายส่วน ตั้งแต่ให้แจ้งข้อมูล รวบรวมข้อมูล มีการดำเนินการอย่างไรที่จะทำให้ เขาสามารถฟ้องร้องได้ได้เงินกลับคืนนะครับ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำกันขึ้นมานะครับ และเราเชื่อว่าโครงการแบบนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้าไปเช็คให้ชัวร์ก่อนลงทุนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เอส อี ซี Check First ครับหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ได้ทันทีนะครับหรือโทรเช็คโดยตรงกับบริษัทที่เราสนใจลงทุนนะครับทุกครั้งที่ถูกชักชวนให้ลงทุนเนี่ยต้องตรวจสอบที่มาที่ไปของบริษัทก่อนนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในการหลอกลงทุนนะครับช่วยกันรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้นะครับเราอาจจะคิดว่าเราไม่โดนหลอกแต่ก็บอกเพื่อนๆหรือว่าคนรอบๆของเราด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะคะเข้าใจรายละเอียดแล้วก็จะได้รู้วิธีป้องกันตัวเองนะคะไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งงานสัมมนาใหญ่ที่เราจะเตรียมมาฝากกันนะคะนอกเหนือจากวันนี้ที่จะย้ำเตือนคุณผู้ชมอย่าลืมไปเจอกันที่ เน็กเทค สยามพารากอนนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมีงานสัมมนาใหญ่ในวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ถึงนี้ค่ะ Thailand Next Move สองพันยี่สิบสี่ The Next Wealth and Sustainability เปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนนะคะเราจะไปตามหานะคะภาพของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ และแผนการเตรียมความพร้อมเพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไปพร้อมกันค่ะกับงานสัมมนา Thailand Next Move สองพันยี่สิบสี่ The Next Wealth and Sustainability นะคะเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนในโอกาสที่วารสารการเงินธนาคารก้าวสู่ปีที่ สี่สิบสามพบกับปาฐกถาพิเศษ Thailand's New Growth Path สองพันยี่สิบสี่ บริบทใหม่ของประเทศไทยในเวทีโลกโดยดร.ปานปรี พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมุมมองด้านเสถียรภาพการเงินไทยกับ Sustainable Solution to Thailand Monetary Policy สองพันยี่สิบสี่ พันธกิจในการสร้างความยั่งยืนทางการเงินไทย สองพันยี่ ยี่สิบสี่ โดยดรเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมีเสวนากับภาคเอกชนและวิทยากรผู้เชี่ยวชาญชั้นนำด้านการลงทุนและค่ะศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องสุขุมวิทชั้น แปด โรงแรมคาร์ลตันโฮเทลแบงคอกสุขุมวิทรับชมไลฟ์ผ่านทาง Facebook การเงินธนาคาร Money and Banking Channel YouTube Money and Banking Channel ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับผมย้ำอีกทีศุกร์ที่สามพฤศจิกายนนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงครึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ามาหาคำตอบสำคัญครับว่าช่วงนี้เราควรจะไปลงทุนหุ้นหรือว่าตราสารหนี้กันดีนะฮะ
MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น ทอง กองทุน ตราสารหนี้ สร้างความมั่นคงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวง
True ดี แท็ก ห้า จี ที่หนึ่งเครือข่าย ห้า จี อัจฉริยะ
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับช่วงนี้ก็แน่นอนอย่างที่เราทราบกันสารพัดมรสุมกดดันบรรยากาศการลงทุนนะครับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็อาจจะทำให้อีกหลายประเทศจะต้องพิจารณาว่าจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยตามสหรัฐหรือไม่นะครับนอกเหนือจากนั้นก็มีเรื่องของสงครามความขัดแย้งต่างๆที่กดดันบรรยากาศการลงทุนมาโดยตลอดนะครับช่วงนี้เราจะลงทุนกันยังไงดีนะครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณชัยวัฒน์คมโสภาพงศ์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอฟ ซี กันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณชัยวัฒน์คะช่วงนี้มีแต่ปัจจัยเสี่ยงนะคะ เข้ามาครอบคลุมตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝากฝั่งต่างประเทศนะคะ เราประเมินภาวะการที่เงินทุนไหลออกในช่วงเวลานี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับตัวของเงินทุนไหลออกถ้าเป็นฝั่งของ ตัวบ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยต้องโฟกัสไปที่ค่าเงินบาทนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายของบ้านเรานะครับแล้วก็ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย จากเมื่อคืนนะครับที่เจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับในตัวของการประชุมที่ Economic Club of New York นะครับจะเห็นว่าเขามีการ hint นะครับหรือบอกใบ้นะครับว่า bond yield ที่สูงมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ครับมันมีโอกาสเนี่ยที่จะช่วยลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจสหรัฐในระยะข้างหน้านะครับและประเด็นนี้เองนะครับมันก็จะทำให้ เฟดเนี่ยอาจจะต้องอาจจะไม่ต้องนะครับเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับ
อืมครับแล้วแบบนี้เนี่ยภาพของการลงทุนมันจะมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรฮะ
ครับภาพของการลงทุนเนี่ยถ้าถ้าเกิดเฟดเนี่ยครับไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นบวกอ่อนๆนะครับต่อตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เราต้องโฟกัสนะครับก็คือเรื่องของบอนด์ยิลด์นะครับที่ที่มันสูงมา
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะ ยืนได้ไหมต้องบอกว่า ถ้าให้เทียบระหว่างความน่าสนใจระหว่างหุ้นนะครับกับตราสารหนี้สหรัฐตอนนี้ต้องบอกว่าความน่าสนใจของหุ้นเนี่ยมันลดลงนะครับเวลาที่บอนด์ยิลด์มันขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะเลือกที่จะลงทุนในตราสารหนี้มากกว่าเพราะว่ามันให้ดอกเบี้ยหรือว่าให้ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างสูงในขณะที่ความผันผวนเนี่ยอาจจะต่ำกว่านะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยจะโฟกัสนะครับไปที่ตัวของตราสารหนี้นะครับเป็นหลักมากกว่าในช่วงนี้แต่ว่าเราต้องเลือกนิดนึงนะครับอาจจะต้องเลือกในส่วนของตราสารหนี้สหรัฐที่มีคุณภาพดีนะครับระดับ
ค่ะ
investment grade เพราะว่าตอนนี้มันให้ยิวสูงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเสี่ยงและความผันผวนเนี่ยมันต่ำด้วยนะครับจึงเป็นโอกาสดีที่เราอาจจะใช้จังหวะเนี่ยครับเข้าไปล็อกยิวไว้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าที่ยิวระดับเนี้ยครับ downside นะครับ ของการปรับตัวลงของตราสารหนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างต่ำกว่า upside upside มีค่อนข้างสูงนะครับส่วนหุ้นนะครับหุ้นสหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าที่บริเวณ
ครับ
สี่พันสองร้อย จุดเนี่ยเรามองว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าหุ้นที่เราจะเลือกเนี่ยเราต้องเน้นเป็นหุ้นเติบโตคุณภาพดีนะครับเป็นพวก quality growth stock ซึ่งลักษณะการดูง่ายๆนะครับก็จะเป็นหุ้นที่มี free cash flow สูงๆมีเงินสดเยอะมีหนี้น้อยนะครับในภาวะดอกเบี้ยสูงเนี่ยบริษัทไหนที่มีเงินสดน้อยแต่หนี้เยอะเนี่ยจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นที่หุ้นใหญ่ก็หุ้น quality growth นะครับซึ่ง
อืม
คิดว่านะครับผลประกอบการในไตรมาสสามที่กำลังทยอยประกาศออกมาเนี่ย น่าจะช่วยนะครับประคับประคองตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยให้ยืนแถวๆบริเวณ พันสองร้อย จุดบวกลบได้นะครับ ตรงนี้ก็
ครับ
เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อนะครับ
ตัว bond yield ของสหรัฐเรามองว่ามันจะค้างสูงแถวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ยาวนานมากน้อยแค่ไหน แล้วตลาดมันมันน่าจะปรับสมดุลอย่างไรด้วยกันให้ตลาดหุ้นลงมาเพื่อให้ให้ส่วนต่างมันน่าสนใจหรือว่าจริงๆ bond yield มันควรจะลงมากันแน่ฮะ
ครับคือคือถ้าก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีสงครามเรื่องของอิสราเอลกับปาเลสไตน์หรือว่ากลุ่มฮามาสนะครับคิดว่ายิวเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ขึ้นมากขนาดนี้นะครับมันน่าจะ
ครับ
ค้างในระดับสูงแต่ว่ามันคงไม่ได้สไปค์ขึ้นมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเห็นแต่ว่าพอมีสงครามนะครับมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงนะครับที่ทำให้ยิวขึ้นมาด้วยก็คือเรื่องของ เงินเฟ้อ second wave นะครับหรือว่า
ครับ
เงินเฟ้อที่มันมีโอกาส กลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะครับจากราคาน้ำมันนะครับที่มันขึ้นมาหรือว่าราคาพวก commodity สินค้าโภคภัณฑ์ที่มันมาพร้อมกับสงครามนะครับตอนนี้ตลาดก็มีการ price in ไปว่าเฮ้ยราคาน้ำมันมันขึ้นมาจาก แปดสิบ แปดสิบกว่าเหรียญนะครับเว
ครับ
ลเท็กซัสเนี่ยขึ้นมาแถวเก้าสิบเหรียญเนี่ยมันจะทำให้เงินเฟ้อกลับมาหรือเปล่านะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ยิวขึ้นมาด้วยแต่ถามว่า ยิวเนี่ยมันจะลงในช่วงไหนต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าเราดูใน Fed Fund Future นะครับหรือว่าการคาดการณ์ของตลาดเนี่ยจะเห็นว่า น่าจะเป็นปีหน้าแต่ว่าต้องเป็นครึ่งหลังของปีหน้านะครับ ยิวน่าจะเริ่มลดลงเพราะว่าต้องบอกว่าที่ยิวระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย น่าจะยืนไม่ได้นานโดยระดับที่มันแข็งแกร่งตลาดแรงงานดี consumption ดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆในช่วงปีหน้าทั้งปีเนี่ยโอกาสยากครึ่งปีหลังอาจจะเห็นการชะลอตัวแล้วเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
พอเศรษฐกิจชะลอลงมาใช่ไหมครับเฟดอาจจะ ลดดอกเบี้ยก็ได้หรือว่ายิวอาจจะลดลงมาก็ได้ครับเพื่อเพื่อทำให้มันกลับมาสมดุลกันอีกรอบนึง
อืม เออเออแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วยิวมีโอกาสขึ้นมากกว่านี้ไหมครับเรามองว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือพีคหรือยัง
อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆท่านอยากรู้แล้วก็เป็นคำถามที่ ตอบยากมากครับ
ตอบยากมาก เออ
<laughs> เป็นคำถามพันล้านเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เออครับผม
ก็ จริงๆถ้าถ้าเอาจากสถานการณ์ปัจจุบันคือเมื่อคืนเลยนะครับที่พาเวลพูดเนี่ยเขาหินเลยนะครับว่า
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวช่วยนะครับให้เฟดเนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบออกแรงเยอะเพราะว่ายิว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดอกเบี้ยกู้บ้านที่อเมริกาตอนนี้ต้องบอกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้บ้าน
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อ
ดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้พวกหนี้บัตรเครดิตหนี้ student loan นะครับหนี้บ้านหนี้รถเนี้ยครับที่เขาต้องจ่ายต่อปีต่อเดือนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยให้ <laughs> เฟดเนี่ยไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับแล้วก็เมื่อวานเราจะเห็นนะครับว่าดอกเบี้ยตัวสั้นนะครับตัวสองปีเนี่ย
ค่ะ
อืม
พอหลังจากพาเวลพูดนะครับดอกเบี้ยตัวสั้นเนี่ยมันลดลงนะครับ
ครับ
นะครับแต่ตัวตัวยาวเนี่ยมันอาจจะแบบคงคงที่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวสั้นเนี่ยมันลดมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญลดลงมาจากห้าจุดสาม
ค่ะ
มาเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับทำทำไมตัวสั้นถึงลดลงก็แปลว่าตลาดเนี่ยเริ่มตีความ price in ไปว่า ยิว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเริ่มใกล้ใกล้ใกล้ peak แล้ว
อืม
นะครับคือ
ค่ะ
downside นี่ต่ำมากๆแล้วแต่ถามว่าจะถึงหกไหมนี่ต้องเป็นเรื่องของ สถานการณ์สงครามด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของหลายๆเรื่อง
ครับ
geopolitics ว่ามันจะยืดเยื้อขนาดไหนนะครับ
ครับ
ค่ะ กว่าดอกเบี้ยจะลดหรือว่า bond yield จะชะลอตัวเนี่ยนะคะ ช่วงนั้นภาวะเศรษฐกิจน่าจะชะลอตัวไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยนะคะ ดังนั้นในจังหวะคาบเกี่ยวแบบนี้ เราแนะนำในการจัดพอร์ตการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับการจัดพอร์ตเนี่ยถ้าสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้ครับเราแนะนำเป็นพอร์ตแบบ balance นะครับก็คือว่าเรามีหุ้นห้าสิบนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ห้าสิบไอ้ฝั่งตราสารหนี้จะเป็นตราสารหนี้ไทยหรือตราสารหนี้ต่างประเทศผสมกันก็ได้นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าตอนนี้สภาวะตลาดเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนสูงนะครับเงินเฟ้อดอกเบี้ยปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นะครับเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนะครับการที่มีหุ้นห้าสิบบอนด์ห้าสิบเนี่ยก็ ช่วยเปิดโอกาสเหมือนกันเวลาที่ตลาดหุ้นมัน correction หรือปรับฐานลงมาเนี่ยเราจะได้เอาขายตราสารหนี้เราไปซื้อบอนด์นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าตลาดมันปรับตัวลดลงแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราแนะนำเป็นตัวตราสารหนี้สหรัฐที่ระดับ investment grade คุณภาพดีหน่อยแล้วก็ duration นี่ยาวขึ้นมาหน่อยครับตัวของตราสารหนี้เราก็อาจจะได้ capital gain ก็ได้
ครับ
ครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณคุณชัยวัฒน์มากนะครับใครสนใจลงทุนก็สอบถามทาง เอ เอฟ ซี ได้ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสัปดาห์หน้านะครับวันอังคารเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่เดี๋ยวหยุดยาวกันสามวันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
MoneyExpo เชียงใหม่ ครั้งที่ สิบแปด มหกรรมการเงินการลงทุน ครบวงจร เพิ่มความมั่งคั่ง สร้างโอกาสลงทุน พบสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง และสลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้น